ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจ ชาวแฟนคลับรอคอยภาพนี้บรรยากาศนี้มาเนิ่นนานนะคะ ล่าสุดน้องคอปเตอร์นะคะ ก็ได้เจอกับพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ที่สร้างตัวตนน้องคอปเตอร์ขึ้นมาอ่ะก็คือน้องคอปเตอร์ แต่ก่อนเริ่มต้นเลยจุดกำเนิดเลย ก็ได้บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปรับถึงบ้านและสร้างตัวตนน้องคอปเตอร์ขึ้นมา เปิดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเออ น้องคอปเตอร์ก็คือรุ่นบุกเบิกรุ่นแรกของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอ่ะอยู่กับน้องซีแกมมาตั้งแต่เริ่มต้น และทีนี้พอมีปัญหานู่นนี่นั่นอ่ะในช่วงที่น้องอยู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมันก็ต้องมีปัญหาส่วนตัวอะไรเล็กน้อยเป็นธรรมดา เพราะว่าน้องก็ยังเด็กอ่ะพ่อบิ๊กก็บอกว่าน้องยังเด็กน้องยังเป็นผ้าขาวอยู่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คนเรามันก็มีความผิดพลาดกันบ้างค่ะ แล้วล่าสุดปลดล็อกกันที่เรียบร้อยได้เคลียร์ใจอะไรกันที่เรียบร้อย และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ฝากถึงแฟนคลับที่ดราม่าน้องไม่หยุดไม่หย่อนขอให้เลิกซะนะคะ เลิกเลิกดราม่าเลิกต่อว่าน้อง อยากให้อ่าทุกคนเปิดใจรับน้องอีกครั้ง เพราะพ่อบิ๊กก็ไม่มีอะไรคาใจกับน้องแล้ว ล่าสุดน้องก็ได้ขอขมา คุยกันอ่ากับพ่อบิ๊กเป็นที่เรียบร้อยทางบอสนกบอสนุเนาะแล้วก็ลุงใหญ่ผู้จัดการใหญ่ก็พากันไปเออไปเจอกันแล้วก็ไปเซอร์ไพรส์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะไปคุยไปเคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็ฝากชาวแฟนคลับอ่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ฝากเลยแฟนคลับที่อ่ะอคติกับน้องหรือมีดราม่ากับน้องก็คือให้หยุดแล้วก็ถ้าไม่ชอบก็คือปล่อยผ่านแค่นั้นนะคะ ทุกคนก็คือสนับสนุนน้องดีกว่าเนาะและเราไปฟังกันดีกว่าว่า น้องพูดอะไรกับพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้าง เออ เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาหรือน้องขอขมา หรือน้องพูดอะไรอ่าในคลิปบ้าง เราไปฟังกันดีกว่า เพราะว่า ทั้งลุงใหญ่และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ลงคลิปคลิปนะคะ ทุกคนก็ได้ลงคลิปให้ดูอยู่ว่าน้องมาพูดอะไรและพ่อบิ๊กพูดอะไรกับน้องบ้างนะคะ ทุกคนไปฟังคลิปจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันดีกว่าค่ะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ
ป๊าดสัวเฮ้ยมึงก็น่ะ น้องคอปเตอร์
เออ
มา พนักใส่ลูก พวกมาทางนี้
เอานั่นดิล่ะ ไหนเอาอะไรมาให้พ่อเออ
มา
มื้อนี้หล้าว่าสิมาขอขมาพ่อบิ๊ก สิ่งใดที่หล้าล่วงเกินหรือเฮ็ดอิหยังบ่ดีกับพ่อ ขออภัยไว้แหน่เด้อครับ
ดึงหมวกออก
อีพ่อเป็นผู้สร้างบักหล้าให้โด่งให้ดังในเส้นทางนี้ บักหล้าก็ขออโหสิกรรมพ่อ ทั้งนอกทั้งใน
อืม
สิ่งดีหรือสิ่งบ่ดี ขอให้พ่ออภัยหลายเด้อครับ หล้ารักพ่อเด้อครับ
กราบลูกกราบพ่อ
เล็บดำแล้วนะ
ครับพ่อครับ
กราบลงกราบลงเท้าเลยลูกเออนั่นแหละ อะไรสิให้น้ำ
ตันมืดเลยมาในรถตันมืดยัน
เอาแล้วมา
ยันพอให้อภัยยันพ่อบ่ให้อภัย
บ่ยานหรอกลูก พ่อเป็นคนจิตใจดีพ่อให้อภัยลูก
บ่มี บ่มีหยังบ่เคยบ่เคยโกรธบ่เคยบ่เคยโกรธบ่เคยสร้าง กะ ทุกอย่างประสบการณ์นะลูกเนาะ
นกนกมือขึ้นลูกนกมือขึ้น
ทุกอย่างประสบการณ์เป็นเป็นการเรียนรู้เป็นการเติบโต มื้อนั้นถ้าบ่เกิดขึ้นกับคงสิบ่รู้ความผิดพลาดเจ้าของหรือกับบ่มีผู้ใดสิไม่มีใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกลูกแต่วันนั้นน่ะวันวันที่มันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นน่ะที่ผ่านมาไม่เคยโกรธไม่เคยไม่เคยที่จะแบบว่าไปเครียดหรือว่าจ่องเม่นจ่องกับอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกก็คือลูก
เออ
ใช่
อันนี้มาเป็นลูกพ่อนกแล้วเออ
เออ ลูกลูกก็คือลูกคือเก่าแต่แต่ไหนได้ก็มีแต่เป็นห่วงอะล่ะไปอยู่บ้านหลังใหม่กับ บอกการถามข่าวเพราะว่ากับ เนาะก็เห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าเห็นอยู่บนโซเชียลเห็นอยู่พี่น้อง
แต่ก็คุยกันตลอด
จะเออแล้วทีเนี้ยเราไม่ได้มีโอกาสไปเจอไปเจอลูกด้วย
จ้ะ
แต่จริงๆลูกก็อยู่ตั้งแต่ รุ่นตอกเสาเข็มไข่เพ่งโบราณ
เออ
เออมันก็เป็นจังหวะและเวลาแต่ให้ให้รู้เลยว่าไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดเลยและเพราะว่าน้องคือเด็กคนหนึ่งเด็กคือผ้าขาวที่เขาไม่รู้อะไร
อืม
ครับ
นะครับแต่มันก็ด้วยแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ ซี ช่วงนั้นมันตีกันจริงๆนะครับแล้วก็เนื่องด้วย ลดปัญหาต่างๆแล้วก็นอกกับไปได้ดีด้วยเออแล้วนอกกับพลาดไปอย่างมาลายกับคงจะเรียนรู้และเติบโตเธอก็ขอให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ถึงแม้ไม่ไม่ได้เอาอะไรมาให้เจอกันก็คุยกันปกตินะครับไม่ไม่ได้ต้องการอะไรหรอกแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจเนาะ ก็ยังหาคือเก่าเป็นห่วงคือเก่าก็ยังอุ้ยสูมันไปอยู่หมองอื่นไม่เป็นไรล่ะสูมันมึนบ่ล่ะถามข่าวผ่านผู้อื่น
แมน
นั่นไม่
ผ่านผ่านไอละ
อันคุยมาแล้วว่า
แมน
มันเป็นไหนนะนี่เออมันก็มันนี่เด็กก็คือเด็กเนาะเด็กคือผ้าขาว
แมนครับแมน
มันอยู่ว่าเราจะใส่สีอะไรลงไปผ้า
ครับ
บอกกันตลอดเด้กับบอสบิ๊ก
อืม
บอกกันตลอดนะครับแล้วก็เข้าใจเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วเข้าใจน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับเมื่อนี้ก็ดีได้บักลานี่แหละเขาเอิ่นว่ากตัญญูรู้คุณ
อ่า อืม
พ่อก็บ่รู้ว่าลูกสิแบบเฮ็ดจังซี่มามาไหว้พ่อบิ๊กก็ถือว่ามันดีมากๆเลยนะเออมันดีดีมากๆมันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบว่า อยากให้ทุกคนเป็นแบบเนี้ย
เอาจริงๆแล้ววันแต่วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่อยากจะพูดนะว่าปลดล็อกให้น้องด้วยปลดล็อกให้ลูกด้วยไม่ใช่ไปตามด่าตามอะไรอย่างนี้
ใครจะไปจะมา อืม
ครับ
คือสิ่งที่เราต้องการคือให้เด็กมันเจริญเติบโต ทำมาหากินอย่าตามด่าเธอหมายความว่าณวันนี้อ่ะสมมติมีโอกาสมีโอกาสพูดแล้วแหละที่ผ่านมาไม่อยากพูดเพราะมันยานด่ามามานี่เนาะแต่มือเนี่ยขอปลดล็อกให้ให้ลูกให้เต้านะว่าบ่ต้องไปน้ำด่าน้องหรอกเด้อจ้างสันจ้างสี่เรื่องแล้วก็ลืมไปเถอะในวันในวันข้างหน้าอาจจะไปรับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกก็ได้แ
ครับ
ครับ
ครับครับ
ม่นบอ
แม่ลูก
ปล่อยให้เด็กคนนี้เขาได้ไปทำมาหากินแล้วสื่อสารความเป็นหมอลำมันเป็นอีสานมันมักหมอลำมักเป่าแค่มักเป่าขึ้นเนาะแค่ไหนว่าเรื่องแค่น
เชนผมเบิด
ครับ
เออเพราะแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ทำมาหากินเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาท้า
ขึ้น
ครับ
เนาะถือว่า เอฟ ซี น่ะคืออย่ามีอคติกับน้องเถอะเพราะเห็นตามด่าตามอะไรเงี้ย
ครับ
ขอขอว่าพี่มาแฟนขอซะเด้อว่าตั้งแต่วันนี้ต่อไปก็คือขอให้กำลังใจน้องไม่ชอบไม่ว่าแต่อย่าอย่าตามว่าน้องเถอะเออ
ครับ ครับ
ครับลงไป
ขอขอให้มันมาไปใส่กับคนทางอะไรเนาะพี่นกเนาะ
ครับวันนี้ดีใจครับเอ
ครับแมนครับแมนอ้าวดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้ว
อลูกโอ้ยบักหลาเจริญเจริญครับเออ
ไป
โอ้ยดีใจหลายได้เห็นตัวเลยว่าได้ยินข่าวว่าไม่อยู่แถวนี้
เออ
เออ
เออจริงๆแล้วไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่
ตั้งแต่ออกจากกัน
ตั้งแต่นู้นล่ะ
ครับ
พันเปลี่ยน เอฟ ซี กับสีเบิงข่าวอยู่ตัวเนาะ
ครับ
อืมโอเคต่อไปนี้ก็เดี๋ยวไปไปแวะเวียนโตเกียวด้วยไปเรียนน้ำพี่ๆรู้ว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆนะเพราะเขาอยู่กับโตเกียวมาตั้งแต่สมัยแบบ
ครับ ครับ
โตเกียวบ้านมีคนจ้างบ้านมีคนเจ้าภาพตัวอย่าง
เออ
มือนั้นแม่กอดกันกับซี่แกมแบบคักเลยมือนั้นก็เพื่อพอ
เลย เอ้ยยังมาโอเคลูก
โอเคลูกไป
ครับ
อ่ะนี่แหละค่ะทุกคนสองคนพ่อลูกก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนะคะ ก็เข้าสู่อ้อมกอดที่อบอุ่นอีกครั้งนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องคอปเตอร์ก็เข้าใจกันแล้วได้กอดกันนี่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆ และไม่มีใครบอกน้องนะคะทุกคนน้องทำเองค่ะ นี่พอน้องรู้ว่าจะได้มาเจอกับพ่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ที่ให้โอกาสผู้ที่สร้างน้องขึ้นมาตัวตนน้องคอปเตอร์ขึ้นมา น้องก็ได้นำดอกไม้อ่ะนี่ค่ะขันหาเนาะเขาเอิ่นเนาะบานเฮาเนาะไปไหว้ขอขมาสิ่งที่ทำไม่ดีกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นรูปจากทางลุงใหญ่ผู้จัดการใหญ่เนาะได้ลงโมเมนต์นี้ให้ดูว่าอ้อมกอดนี้อบอุ่นอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกคนให้โอกาสอ่าเด็กก็คือผ้าขาว ให้โอกาสน้องคอปเตอร์ เพราะว่าน้องคอปเตอร์ก็ชอบในวงการแวดวงหมอลำพัฒน้องก็จะพัฒนาตัวเองปรับปรุงไปเรื่อยๆ และตอนนี้น้องก็รู้สึกว่าแฟนคลับที่ติดตามน้องก็รู้สึกว่าน้องก็โตขึ้นแล้วนะ น้องก็เป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่ เชื่อฟังทั้งบอสนกบอสนุลุงใหญ่ทุกคนในวงอะไรอย่างเงี้ยก็เอ็นดูน้องและแฟนคลับก็เอ็นดูน้องเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ